วันนี้พี่จะตายไปแบบไม่มีใครจดจำได้เลย ไม่ได้ เพราะพวกเราคือคนที่ยอดเยี่ยม พวกเรามีคุณธรรม มีความดี มีความภาคภูมิใจในตัวเอง เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ว่าทำแบบไหนมันถึงล้มเหลว ทำแบบไหนมันถึงจะสำเร็จ พี่ๆรู้ทุกอย่างหมดแล้ว เพราะฉะนั้นประเด็นคือเมื่อตัวเองเกิดมา ตัวเองรู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรแล้ว จงสร้างตำนานบทนั้น จงทำให้ตำนานบทนั้นมันเกิดขึ้นกับชีวิตเราให้ได้ แล้วให้เราตายไปกับตำนานบทนั้นให้ได้ อย่าให้ตัวเราเองต้องมีคนมาพูดลับหลังว่า เนี่ยพ่อมันสร้างหนี้เอาไว้ให้แล้วก็ตายหายไป เนี่ยพ่อมันทิ้งมรดกเป็นหนี้สินเอาไว้ให้ลูกหลานมันเดือดร้อน เนี่ยพ่อมันเป็นคนเลวหลอกลวงชาวบ้านชาวช่องเขา เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไม่เอาอย่าเกิดมาซะดีกว่า แต่วันนี้แม่งห้ามไม่ให้พวกเราเกิดไม่ได้เราเกิดมาแล้ว วันนี้เราเกิดขึ้นมาแล้วไม่ว่าพี่ๆน้องๆจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ไม่เกี่ยวเลยฮะไม่เกี่ยวว่าพี่จะอายุเท่าไหร่เลยครับ มันเกี่ยวกับว่าวันนี้ที่ยังไม่ตายเนี่ยพี่ทำอะไรไว้ก่อนตายต่างหาก ทุกคนต้องตาย วันนี้ส่วนตัวยศ ยศเลือกที่จะเอาธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมช่วยเหลือพี่น้องคนไทยให้ได้เยอะที่สุด ถ้าเป็นไปได้อยากจะไปให้ถึงต่างประเทศให้มีชื่อเสียงให้โด่งดังที่สุด ยศเลือกสร้างตำนานบทนี้ด้วยธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีม ผมล้มเหลวมา ยี่สิบสี่ ปี ผมล้มเหลวมา ยี่สิบสี่ ปี ถ้าผมตายไปก่อนหน้านี้ คนจะจดจำผมว่าผมเป็นไอ้คนล้มเหลว มีแค่ที่อินดีมเท่านั้นเองที่เปลี่ยนให้ยศไอ้คนล้มเหลว กลายมาเป็นมนุษย์เงินสิบสี่ล้านที่พี่ๆน้องๆรู้จักผมไม่ได้สนครับว่าพี่จะเกลียดผมหรือรักผมผมไม่ได้สนว่าคนจะพูดถึงผมต่อต่อจากนี้ยังไงผมรู้แค่อย่างเดียวว่า ความสำเร็จที่ผมมีให้กับทุกคนเห็นตอนนี้มันพอจะสร้างแรงบันดาลใจมันพอจะเป็นพลังให้กับพี่ๆได้ผมอยากจะให้ความรู้สึกนี้ไปกระตุ้นไปปลุกบางสิ่งบางอย่างในตัวพี่ ไปปลุกบางสิ่งบางอย่างที่ฝังอยู่ข้างในและคอยหลับอยู่ข้างใน ไม่ฮะวันนี้นาทีนี้เป็นต้นไป อย่าให้ตัวกระจอกในร่างกายออกมาวิ่งเล่น ไม่ ในร่างกายเราทุกคนมีไอ้ตัวกระจอกไอ้ตัวที่ดีแต่ปากไอ้ตัวที่เห่ามากกว่ามากกว่าพูด ไม่เราจะไม่ยอมให้มันออกมาวิ่งเล่นอีกแล้ว วันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดแบบนี้ได้อีกกี่ครั้ง ผมอาจจะเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้วโดนรถชนตุ้มตาย แต่พี่เชื่อเถอะว่าการที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนต่อๆไปประสบความสำเร็จได้อะแม่งตายแล้วคุ้ม แล้วพี่อะ แล้วตัวพี่เองล่ะ เกิดมาทำไม ถ้า ยักษ์ในใจมันตื่นขึ้น ถ้ายักษ์ในใจพี่มันตื่นขึ้นมาได้แล้ว กระทืบไอ้ตัวกระจอกในร่างกายที่แม่งนำหน้าเรามาไม่ว่าจะยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีไม่ว่าแม่งจะพาเราไปทำธุรกิจเหี้ยที่แม่งไม่โอเคไม่ว่ามันจะพาเราไปเจ๊งที่ไหนมาก่อนหน้านี้ก็ตามช่างแม่งแต่วันนี้เราเจอแรงบันดาลใจที่ดีจากผู้บริหารที่ยอดเยี่ยมในอินดีมแล้วครับ ให้ยักษ์ตัวนั้นกระทืบไอ้กระจอกตัวนั้นให้จมดิน หลังจากนั้นไม่ต้องฟังเสียงใครลุยแม่งอย่างเดียวเลย เอาสิ่งที่เรามีจริยธรรมความดีข้อดีของเราต่างๆมากมายไปให้กับคนที่รอคอยโอกาสอยู่ครับ ออกไป ทำให้เขาสำเร็จ แล้วพี่ๆก็จะสำเร็จด้วยเช่นกัน